ฮุนแฮงอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะพบในวรรณกรรม มีการฉีกคำเล่นคำว่าฮุนกับคำว่าแฮง วรรณกรรมเรื่องหมาหยุยผาแดงนางไอ่ ในวรรณกรรมเรื่องสินไซเองเนี่ยเราขยับไปอีกนิดนึง เราก็จะเห็นคำว่าฮุนแฮงที่ไม่ได้หมายความว่าความรุนแรง เราก็จะหมายความอีกความหมายหนึ่งนะครับ ในตอนที่สินไซเข้าไปถึงนางสุมนทาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ากุมภัณฑ์เกิดอาการมีลางสังหรณ์ก็แล้วกันนะครับ แล้วแกก็เดินทางกลับมา ทีนี้กุมภัณฑ์เกิดอาการฮุนแฮงหอดหิว ในตัววรรณกรรมท่านบอกว่า คันว่าน้องบ่มาเอาขึ้น ฮุนแฮงหิวหอดตายแล้ว ยักษ์ก็เลยทอดเนื้อนอนค้างแค่ดิน สีใสแก้วกูมาเอาพีเหี่ยวเยอ เมื่อนั้นนางกล่าวต้านแถลงถ้อยต่อผัว เหมือนกับผัวไปนานี่แหละ กลับมาแล้วก็นั่งจนกระทั่งหมดแรงมาก บอกว่าเฒ่าเอ้ย มาเอาข่อยขึ้นไป ข่อยเกิดอาการฮุนแฮงหิวหอด ไอ้คำว่าฮุนแฮงหิวหอดเนี่ย ฮุนแฮงตัวนี้ไม่ใช่ความรุนแรงนะครับ แต่เป็นอาการที่แบบเมื่อยจนว่าบ่มีแฮงนะ ถ้าเราไปอ่านวรรณกรรมเรื่องหมาหยุย หมาหยุยก็หายตัวไปพร้อมกับพระเอกนั่นแหละครับ พระเอกก็เป็นน้องของหมาหยุยอะเนาะ หายตัวไป ปรากฏว่าพ่อก็คือเจ้าเมืองนี่ก็สั่งให้คนตามหาทั้งวันทั้งคืนนะ ไปหาตามนั่นตามนี่ก็ไม่มีนะครับ สุดท้ายเสนาอามาตย์ทั้งหลายที่ไปตามหาเกิดอาการฮุนแฮง ฮุนแฮงแล้วก็ต้องกลับมารายงานต่อเจ้าเมือง ในบทกลอนนั้นท่านบอกว่า ฮ้อยว่าเงือกอยู่น้ำกินอ่อนสองกษัตริย์นั่นหรือ ก็บ่เห็นทางใดคาบสีสองเจ้า ก็ว่านำหาได้ฮุนแฮงเขาจ่ม เขาจึงคืนคอบไท้คืนเจ้าว่าโดย ก็มีอาการว่าก็บ่นำหาได้ฮุนแฮงเขาจ่ม คำว่าฮุนแฮงตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าจ่มอย่างแรง หรือว่าด่าอย่างแรงว่า โอ้ย เด็กน้อยสองคนนี่มันจักไปไสหาก็บ่พ้อ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ฮุนแฮงที่ 3 ที่เราเจอก็ฮุนแฮงที่ปรากฏในเรื่องผาแดงนางไอ่นะ ผาแดงนี่แกก็ทำบั้งไฟแสนมา โฮมบุญกับย่าขอมที่เมืองเอกทีตา โฮมบุญเรียบร้อยแล้ว วันที่ 7 นี่ก็คือไปจุดบั้งไฟอะเนาะ ปรากฏว่าบั้งไฟของผาแดงนี่เที่ยวไปจุดไฟก็บ่เข้ากระนวนจักเทื่อ เที่ยวจุดจนกระทั่งเกิดอาการฮุนแฮงนะ ไปจุดหลายครั้งนะ ในกลอนท่านก็บอกว่านะครับ ไฟผาแดงบ่ไหม้ เสียใจจนหน้าลานะฮะ พญาขอมเกือบสิเป็นป่วงบ้า ไฟม้าแล่นบ่ถึง ก็หากฮุนแฮงแล้วหลายที่เที่ยวจูด คำว่าฮุนแฮงในที่นี้นะ เราลองไปเปิดพจนานุกรมลาว ท่านอาจารย์ศิลา วีระวงศ์ และท่านอาจารย์ทองคำ อ่อนมณีสอน ท่านให้ความหมายว่าฮุนแฮงนี้ก็คืออิด อิดในความหมายก็คือเมื่อย อิดเมื่อยแล้วก็เหลือแฮงหรือว่าอ่อนแรงนะฮะ ถ้าเอาคำว่าฮุนที่แปลว่าถอยร่น ถอยหลัง บวกคำว่าแรงก็แสดงว่าแรงน้อย อิดเมื่อยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำว่ารุนแรงที่ปรากฏในวรรณกรรม ในความหมายที่ 1 คำว่าฮุนแฮงก็คือมีลักษณะเป็นอาการรุนแรงทางกายวาจา ก็คือจาฮุนแฮง ในความหมายที่ 2 คำว่าฮุนแฮง อาการที่ไม่มีแรงครับ อ่อนล้า ความหมายที่ 1 ก็คือรุนแรง ความหมายที่ 2 ก็คือไม่มีแรงนะครับ คำว่าฮุนแฮงนี้นะครับ โอเคนะครับ